หาแค่คนสองคนสามคนทำให้ประชาชนเดือดร้อน ฝั่งไทยเขาไม่ได้กวาดล้างไม่ได้จะอะไรกับพวกแรงงานต่างด้าวแรงงานเขมรเลย ผมเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่งนะ ที่มาอยู่เมืองไทย ที่ว่าปัญหาเรื่องชายแดนปัญหาเรื่อง เขาจะสงครามกันเขาจะยิงกันอะไรเงี้ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอก ปัญหาแค่ คนสองคนสามคน ทำให้ประชาชนเดือดร้อน พวกผมมาอยู่เมืองไทยผมก็ทำงานมีเงินเดือนอยู่ดีกินดีอยู่แล้ว ทำมาเป็นมีสงครามมีนี่มีนู่น แล้วก็บอกว่าฝั่งไทย เดี๋ยวก็กวาดล้างแล้วก็มาบอกว่าฝั่งไทยกวาดล้างพวกเขมรกลับบ้านให้หมดนี่นู่นอย่างนี้อย่างคุณ ฝั่งไทยเขาไม่ได้กวาดล้างไม่ได้จะอะไรกับพวกแรงงานต่างด้าวแรงงานเขมรเลยเขาไม่ได้ มาแบบไล่จับจะให้ไล่กลับบ้านนี่นู่นให้หมดไม่มี อย่าไปเชื่อ อยู่เงียบๆไปดีกว่า คนไทยก็ว่าเป็นของไทย คนกัมพูชาก็ว่าเป็นของกัมพูชา ผมเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่ง ผมไม่รู้เรื่องหรอกว่า อันไหนเป็นของใครอันไหนเป็นของใคร ผมรู้เรื่องแค่ วันนี้ผมทำงาน พรุ่งนี้ก็ทำงาน มะรืนนี้ก็ทำงาน ทำงานอย่างเดียว ไม่อยากรู้เรื่องว่าอันไหนเป็นของใครอันไหนเป็นของใคร ไม่ได้ใส่ใจด้วยครับ